เรามาดูวิธีการใส่ยางนะครับ สอดเหล็กงัดยางบริเวณตรงจุ๊บนะครับ แล้วก็ใส่จุ๊บเข้าไปแบบนี้ครับ จัดเรียงให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ตัวน็อตเข้าไปครับ ประคองยางเข้าไปให้หน้ายางเข้าไปตามรูปแบบนี้เลยครับ แล้วก็ค่อยๆยัดยางเข้าไปครับ วนเข้าไปแบบนี้แล้วก็จัดจุ๊บครับ แล้วก็กดจุ๊บเข้าไปครับ พอกดจุ๊บแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ งัดยางค่อยๆประคองเข้าไปแบบนี้ครับ จนกว่าจะลงขอบไปแบบนี้ครับ ค่อยๆงัดไปรอบๆแบบนี้ครับ ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเรื่อยๆ ทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ แล้วก็บีบยางเข้าไปด้วยครับ แล้วก็งัดยางเข้าไปครับ ประคองเข้าไปเรื่อยๆครับ ใกล้จุ๊บไปเรื่อยๆครับ เราก็จะเช็คเข้าแน่นหรือยังนะครับ อันนี้ก็จะหมุนรอบนวดยางไปเรื่อยๆครับ งัดใกล้จุ๊บมาทุกทีเราก็กดจุ๊บเข้าไปครับ แล้วก็งัดยางเข้าไปครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ งัดเข้าไปอีกทีนึงก็ใช้มือกดเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยครับ เราก็ไขน็อตเข้าไปครับ แล้วเราก็เอาลูกศรใส่เข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บไขลูกศรให้แน่น เติมลมเข้าไปครับ พอเติมลมตึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไขน็อตเข้าไปใช้ประแจอัดให้แน่นครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ฝากกดแชร์กดติดตามครับ